สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพรีวิวแกะกล่องกันนะครับกับ Zeta Plus C1 นะครับตัวนี้เป็น P-Bandai นะครับแล้วก็ตัวนี้เคยออกมาแล้วนะครับในปี 2016 นะครับแล้วก็มีการรีมาใหม่ในเร็วๆนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะปรากฏในเรื่อง Gundam Sentinel นะครับซึ่งเป็น novel นะครับหรือว่าเป็นในฉบับนิยายนะครับสำหรับกล่องนะครับก็เป็นกล่อง P-Bandai นะครับสีเทาประมาณนี้ ข้างๆก็จะมีเป็นชื่อบอกนะครับ นี่เป็นแบบนี้ กล่อง P-Bandai ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเราแกะกล่องดูข้างในกันนะครับดูแผงกัน ชวบเป็นกล่องHD ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับกล่องหนานะครับ แล้วก็ เท่าที่ดูนะครับคือแผงก็แทบจะเต็มกล่องเลย โอเคเรามาดูแผงกันคร่าวๆนะครับก็สีเบจนะครับของตัว Zeta Plus เนี่ยมันจะเป็นสีออกเทาๆอยู่แล้วนะครับเนี่ยจะเป็นเทาประมาณนี้ สีมันจะออกเป็นเทาๆนะครับแล้วก็มีเทาเข้มเทาอ่อนตัดกันแล้วก็จะมีในส่วนของเท้านะครับที่เป็นสีออกสีน้ำเงินนะครับเป็นออกสี ฟ้าน้ำเงินนะครับ มีเป็นในส่วนของสติกเกอร์ใส่ให้ด้วยนะครับก็จะเป็นลวดลายนะครับตรงนี้นะ เป็นแผง PC อยู่นะครับตรงนี้นี่ตรงนี้เป็นแผง PC นะครับเป็นบอลจอยอยู่นะครับ ก็ตามฉบับของตัว HG นะครับ HG มันก็ ประมาณนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าพวก รายละเอียดต่างๆนะครับก็ค่อนข้างคมนะครับ แผงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญมันสามารถเปลี่ยนร่างได้ด้วยนะ เอฟเฟกต์ beam ครับจะออกเป็นสีเป็นแบบ ฟ้าซีดๆเทาๆนะฟ้าเทาๆเลย นี่ประมาณนี้ ตัวแบบ ลายอะไรนี้ค่อนข้างคมเลยนะตามแบบฉบับของบันไดเลยแล้วก็พวกลายพวกร่องต่างๆเนี่ยก็มีเยอะอยู่นะ คือดูแล้วมันเยอะกว่าตัว HG ตัวเก่าๆเยอะเลยแล้วก็ยังมีส่วนของสติกเกอร์อยู่นะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ ก็เป็นสติกเกอร์ที่ใช้สำหรับแยกสีนะครับก็ จะมีในส่วนที่เป็นสีเหลืองนะครับคือไม่มีแผงสีเหลืองเลยอะหมายความว่าชิ้นส่วนที่เราเห็นเป็นสีเหลืองเนี่ยก็คือสติกเกอร์อย่างเดียวเลย นะแล้วก็ มีลูกตานะครับแล้วก็เป็นชิ้นส่วนสีฟ้าอีกไม่กี่ที่นะ ชิ้นส่วนสีฟ้าที่เราเห็นน่ะก็น่าจะมีแต่เท้าเลยนะที่เป็นชิ้นส่วนนะแสดงว่าตัวส่วนอื่นนะครับที่เป็นสีฟ้าเนี่ยก็จะต้องติดสติกเกอร์เอานะถ้าเราเห็นสีฟ้านอกจากส่วนของเท้านะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ โอเคหมดแล้วแผงก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มาดูที่ใบคู่มือต่อกันบ้าง สำหรับใบคู่มือต่อ จะว่าไงดีสำหรับใบคู่มือต่อเนี่ยก็จะเป็นแผ่นพับเนาะแล้วก็ใบคู่มือต่อจริงๆเนี่ยมันจะเป็น Zeta Plus A1 นะครับ ตัว A1 เนี่ยก็คือเป็นตัว Ground Type นะแล้วก็ C1 เนี่ยจะเป็นตัว Space Type ดังนั้นเขาก็เลยเอาตัว Ground Type มาให้ต่อนะครับ ซึ่งตัวใบต่อเนี่ยเป็นมาจาก Gundam Unicorn นะครับ ก็ จะมีใบต่อของตัว A1 มาให้นะครับ มันมีอีกใบหนึ่งมาให้ด้วยนะครับ คู่กัน ตัวนี้จะเป็นตัวใบต่อของ C1 ซึ่งก็จะมีแค่ 2 แผ่นแค่นี้เลย แล้วก็ใบเริ่มต่อนะครับจะเริ่มต่อจากตัวเลข 20 นะครับเนี่ยเลข 20 ตรงนี้ ไปนะ เลข1ถึง20 ใช้ใบต่อของตัว A1 นะครับ แล้วก็ จาก 20 เป็นต้นไปนะครับ ก็จะใช้ใบต่อของมันเองนะครับ ซึ่งจะเป็นกระดาษขาวดำมาให้ต่างหากนะครับ ก็ จำนวนแผงมี 1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 แผงนะครับ แล้วก็เป็นแผงที่ค่อนข้างเป็นแผงใหญ่นะ แล้วก็มีชิ้นส่วนไม่ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นแผง B นะครับ ไม่ใช้เกือบครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย ก็มีส่วนที่ไม่ใช้เยอะเหมือนกัน เรามาดูที่คู่มือของ A1 กันบ้างสำหรับคู่มือ A1 เนี่ยก็จะเป็น สีผสมขาวดำนะ มีหน้าสีเยอะเลย มีเป็นพวกประวัติ มีพวก detail อะไรต่างๆนะ แล้วก็เป็นหน้าสีครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขาวดำอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ นี่ ก็ไม่ใช่เป็นใบต่อของ C1 โดยเฉพาะนะ ก็เป็นใบต่อของ A1 แล้วก็ มีของ C1 อีกครึ่งหนึ่งนี่พรีวิวแกะกล่องก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นกันดั้มสีออกสีโทนเทาๆนะครับ เทาๆดำๆ จะมีตัดสีฟ้าในส่วนของเท้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นสีเทาออกโทนเทาหมดเลย แต่ว่ามีการเล่นสีโทนเทาอยู่นะ โทนเทาก็มีหลายเฉดอยู่นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบ เทาเฉดเดียว แต่ว่าจำนวนแผงค่อนข้างเยอะนะ 9 แผงก็ถือว่า เยอะกว่าตัว HG ตัวปกติทั่วไปนะครับ โอเค พรีวิวแกะกล่องของตัว Zeta Plus C1 ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณถูกใจคลิปของเรานะ เราก็จะมีแบบตัวแปลกๆ มีตัว P-Bandai ตัวอะไรเงี้ยมาเปิดแกะกล่องให้คุณดูเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถติดตามช่องของเราได้นะครับ ถ้าคุณถูกใจคลิปของเราก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel ผมด้วยนะครับ ผมก็มีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยพูดคุยกับคุณเรื่อยๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ